สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สองวันที่ผ่านมา เดี๋ยวเรามาดูมุมมองทองคำวันนี้ตามแบบฉบับของสี่สหายเทรดเดอร์กันนะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week นะคะ เหมือนเดิมเลย ราคายังคงมีระยะห่างกับ อี เอ็ม เอ อยู่นะคะ ทิศทางยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ ส่วนการพักตัวหรือว่าสัญญาณ Divergence นะคะ ก็จะมี Hidden กับ Classic Di บริเวณนี้นะคะ แล้วก็การพักตัวของเขาเนี่ยมองว่าอันนี้เป็นชุดเล็กกับชุดเล็กบริเวณนี้ เล็กกับเล็กเจอกัน เพราะฉะนั้นราคายังสามารถไปต่อได้ตามทิศทางเดิมนะคะ นั่นก็คือทิศทางขาขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปต่อที่ Time Frame Day นะคะ ใน Time Frame Day นะคะ มองว่าราคาก็ยังคงมีทิศทางขาขึ้น ยังมีระยะห่างระหว่างกราฟกับ อี เอ็ม เอ อยู่นะคะ สัญญาณ Divergence ก็จะมี Hidden Divergence บริเวณนี้ ส่วนสัญญาณ Classic Di ใน Time Frame นี้ยังไม่เกิดนะคะ ชุดการพักตัวของเขามองว่าอันนี้เป็นชุดหนึ่ง อันนี้ชุดหนึ่ง แล้วก็อันนี้กำลังพักตัวอีกหนึ่งชุดนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงชุดท้ายๆของการเคลื่อนที่แล้ว เพราะฉะนั้นใน Time Frame นี้หน้าบ่ายก็ยังคงได้เปรียบเช่นกันค่ะ เดี๋ยวดับไปที่ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะคะ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเราเห็นอะไรบ้างเนาะ จากเดิมนะคะที่ราคาเขาปรับตัวขึ้นมาปึ้ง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 แบบนี้เนาะ แล้วอยู่ดีๆนะคะ ราคาเขาปรับตัวใหญ่กว่าชุดการพักตัวก่อนหน้าตรงนี้แล้วนะคะ แสดงว่าชุดการพักตัวบริเวณนี้กับชุดการพักตัวก่อนหน้าตรงนี้นะคะ เป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นซ้ายจบแล้วนะคะ ซ้ายใหญ่จบเนาะ ก็ต้องมาดูว่าไอ้ซ้ายฝั่งนี้เนี่ยจบหรือยังนะคะ ก่อนที่เราจะเล่นฝั่งขวา เพราะฉะนั้นราคาลงมานะคะ เกิดสัญญาณ Hidden Divergence บริเวณนี้ แต่เราจับ Hit เพื่อให้รู้ว่าใน Time Frame นี้เป็น Sideway เพราะว่า อี เอ็ม เอ เนี่ยเขายังคงขัดแย้งนะคะ แล้วก็ Hit ตรงนี้แต่ว่าเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันนะคะ ขอตีจุดต่ำสุดไว้ก่อน จุดต่ำสุดของเขาอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ แล้วก็จุดสูงสุดที่เป็นแนวต้านจะอยู่บริเวณนี้ บวกกับตรงนี้นะคะ จะมีแนว supply zone อยู่บริเวณนี้ด้วย เดี๋ยวขอตีเอาไว้ก่อนนะคะ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงยังคงเป็น sideway นะคะ ส่วนใน Time Frame Day Week นะคะ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ drop ลงไปใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จากเดิมที่ราคาเขาปรับตัวลงมานะคะ ด้วยความที่เขาเป็น sideway ฝั่งซ้ายเนาะ ก็เลยมองว่าเขาน่าจะพักตัวเป็นแบบว่า A B C D E แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมองว่าฝั่งซ้ายเนี่ย มีโอกาสจบชุดการเคลื่อนที่แล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่ง คลื่นที่ยาวที่สุดน่าจะเป็นคลื่น E นะคะ ส่งผลให้ราคามีโอกาสจะไปถึง เอฟเฟกต์ ก็คือ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งราคาเขาก็มาถึงแล้ว ทีนี้นะคะ ตอนนี้ราคาเขาเริ่มที่จะปรับตัวขึ้นไปแบบเทรนเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ มองว่า ตอนนี้ราคาเขามาติดแนว Supply Zone ที่เป็นการข้าม segment แล้วทำให้เขามีโอกาสที่จะพักตัวอีกหนึ่งชุด แล้วขึ้นไปต่อตามทิศทางเดิมเหมือนกันนะคะ โดยใน Time Frame นี้นะคะ เขาขึ้นไปแบบ Mono Wave เลย เร็วแรงชัน เป็นแท่งเทียนสีเขียวไม่เห็นชุดการพักตัวเลยนะคะ แต่พอ drop ลงมาในหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะเห็นว่าเขามีการพักตัว พักตัวแบบนี้นะคะ แล้วใน Time Frame นี้ก็เกิดสัญญาณ Classic Divergence ด้วย บวกกับราคาเขาย่อลงมา หา โซนต้นกำเนิดบริเวณนี้นะคะ แล้วก็เกิดสัญญาณ Hidden Divergence ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงเองก็อยู่ใน Sideway เช่นกัน แต่เราจะรู้ว่าตรงนี้เป็น sideway ที่มีโอกาสขึ้นต่อนะคะ เพราะว่าใน Time Frame เอช สี่ Time Frame Day Week ยังคง support หน้า buy ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาดูนะคะว่าไอชุดที่ลงปรับลงมาตรงนี้ค่ะ จะปรับเป็นอะไร พอ drop ลงมาใน Time Frame เอ็ม สามสิบ นะคะ จะเห็นชุดการพักตัวที่ชัดเจนมากขึ้นนะ อาจเป็น A B C X A B C X A B C อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า ในอีกมุมมองหนึ่งอาจจะมองเป็น A B C X ที่เป็น missing นะคะ แล้วก็ A B C แล้วตรงด้านในเนี้ยก็จะปรับเป็น A B A B C D E แบบที่ E เป็น false break ก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้มีสองมุมมองเลยก็คือ หนึ่ง นะคะ ไซด์เวย์ตรงนี้จบแล้ว ราคามีโอกาสที่จะสามารถขึ้นไปต่อได้ตามทิศทางเดิม ตอนนี้นะคะ ราคาเริ่มที่จะ มา test โอ โอ เอ็ม ด้านล่างแล้วนะคะ หากราคานะคะปรับตัวขึ้นไป แล้วเริ่มที่จะมาย้ำย้ำบริเวณโซนเดิม โซนต้นกำเนิดแล้ว อี เอ็ม เอ เนี่ยจะเริ่ม support แบบนี้นะคะ ในทุกๆ time frame เราก็จะ follow buy ขึ้นไป มีโอกาสที่จะไปหาแนวต้านนี้เลยนะคะ กับสองนะคะ มองว่า supply เอ่อ การพักตัวตรงนี้นะคะ ยังไม่จบเนาะ อาจจะเป็น A B C D X A B C A B C X A B C X A B C แบบนี้นะคะ แล้วอันนี้เพิ่งลงมาเป็นหัว A อาจจะปรับ B แล้วก็ลง C อย่างนี้ก่อนนะคะ ลงมาใช้โซนต้นกำเนิดด้านล่างแล้วค่อยปรับตัวขึ้น อันนี้อีกภาพหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามองมุมมองนี้ก็อาจจะต้องรอให้ราคาสามารถชนะบริเวณนี้มาได้นะคะ แล้วก็เกิดการพักตัวราคาขึ้นมาเทส อี เอ็ม เอ จากเดิมที่เริ่มจะกดลงมาแบบนี้นะคะ ในทุกๆ time frame เราก็จะเซลสั้นๆนะคะ ไปหาแนวรับถัดไป ซึ่งก็คือน่าจะเป็นแถวๆบริเวณตรงนี้ นี่แหละค่ะ สำหรับแผนวันนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ หากเพื่อนๆมีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามเข้ามาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ